สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Counting in Application กันนะครับ โดยมีสมาชิกกลุ่มดังนี้ครับ
ผมณัฐชัยสายบัวต่อเลขที่ยี่สิบเซกสองครับ
ส่วนผมนาย Theerapong juntaku เลขที่ ยี่สิบสี่ เซกสองครับ
ผมนายทัศน์สังกจรเลขที่ สิบเจ็ดสิบสองครับ
ผมนายศิรภพ ศิริอาภากุล เลขที่สิบ เซกสองครับ
อ่าในสไลด์นี้นะครับ เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับหลักการนับเบื้องต้นครับ หลักการนับเบื้องต้นก็ประกอบไปด้วยหลักการบวกแล้วก็หลักการคูณครับ หลักการบวกก็คืออ่าถ้าเราสามารถแบ่งการทำงานออกเป็นหลายกรณี เราสามารถหาจำนวนวิธีการทำงานทั้งหมดก็คือผลรวมของจำนวนวิธีในแต่ละกรณีครับ เช่นเอ่อมีการบ้านวิชาคณิตศาสตร์สองชิ้น ภาษาอังกฤษสามชิ้น แล้วก็ภาษาไทยหนึ่งชิ้นครับ จะมีการบ้านให้เลือกทำทั้งหมดกี่วิธี แล้วก็เอาเอ่อการบ้านคณิตศาสตร์บวกกับภาษาอังกฤษบวกกับภาษาไทยนะครับ ก็จะได้เป็นสองบวกสามบวกหนึ่งก็เท่ากับเท่ากับเอ่อหกวิธีครับ หลักการคูณนะครับ ก็คือถ้าเอ่อการทำงานแบ่งออกเป็นหลายขั้นตอน เราสามารถหาจำนวนวิธีการทั้งหมด คือผลการคูณของจำนวนวิธีการทำงานทุกขั้นตอนครับ เช่นเอ่อมีการบ้านวิชาคณิตศาสตร์สองชิ้น ภาษาอังกฤษสามชิ้น ภาษาไทยหนึ่งชิ้นเอ่อถ้าวันนี้นะครับเราจะเลือกทำการบ้านสองชิ้น โดยเมื่อทำการบ้านชิ้นแรกเสร็จ แล้วก็ทำชิ้นสองต่อ จะมีวิธีการการทำการบ้านในวันอ่าในวันนี้กี่วิธีนะครับ วิธีวิธีการทำก็คือเอ่อมีการบ้านทั้งหมดหกชิ้น ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเลือกทำการบ้านชิ้นแรกก่อน ก็คือเลือกได้หกวิธี ขั้นตอนที่สองก็คือเลือกทำการบ้านชิ้นที่สองต่อ ก็จะเหลือจากเหลือจากเอ่อทำการบ้านชิ้นที่หนึ่งไปก็เหลือห้าห้าวิธีนะครับ ดังนั้นวิธีการทำงานเอ่อในการบ้านในวันนี้ทั้งหมดก็คือหกคูณห้าเท่ากับสามสิบวิธีครับเอ่อส่วนตัวอย่างในสไลด์นี้นะครับเอ่อมีปากกาสามแท่ง มี marker สองแท่ง ในกรณีแรกนะครับ ถ้าเลือกหยิบปากกาหนึ่งแท่ง หรือ marker ก็ได้นะครับ เราจะมีวิธีการเลือกหยิบทั้งหมดเอ่อคือสามบวกสองก็คือห้าวิธีครับ กรณีที่สองถ้าเลือกหยิบปากกาหนึ่งแท่งแล้วก็ marker หนึ่งแท่ง เราสามารถเอ่อแจกแจงได้ดังนี้ครับ ก็คือถ้าเราเลือกหยิบปากกาแท่งที่หนึ่งแล้วก็สามารถเลือกหยิบ marker อ่าหนึ่งหรือสองก็ได้ ถ้าเลือกหยิบปากกาแท่งที่สองก็สามารถเลือกหยิบ marker หนึ่งหรือสองก็ได้ ถ้าเลือกหยิบปากกาแท่งที่สามก็ก็เลือกก็สามารถเลือกเอ่อ marker ที่หนึ่งหรือสองก็ได้เอ่อรวมจำนวนวิธีในการเลือกหยิบปากกาหนึ่งปากกาหนึ่งแท่งแล้วก็ marker หนึ่งแท่งได้ทั้งหมดหกวิธีครับ หรือใช้วิธีการคูณก็คือเอ่อเอาปากกาสามแท่งบวกคูณกับ marker สองแท่งก็เท่ากับหกวิธีครับ
ส่วนผมนั้นจะมาพูดถึงเรื่อง permutation นะครับ หรือพิชคณิต ถ้าทำงานอย่างแรกมีวิธีทำได้ n หนึ่งวิธี ในแต่ละวิธีที่เลือกทำงานอย่างแรกมีวิธีการทำงานอย่างที่สองได้ n สองวิธี ในแต่ละวิธีที่เลือกทำงานอย่างที่สองมีวิธีการทำงานอย่างที่สามได้ n สามวิธี ในแต่ละวิธีที่เลือกทำงานอย่างที่ k ลบหนึ่งวิมีวิธีการทำงานอย่างที่ k ได้ nk วิธี ดังนั้นจำนวนวิธีทั้งหมดที่เลือกจะทำงาน เลือกทำงานอย่าง k อย่าง เท่ากับ n หนึ่งคูณ n สองคูณ n สามคูณไปเรื่อยๆจนถึง nk วิธี ยกตัวอย่างเช่น สถานีรถไฟแห่งหนึ่งณเมืองลอนดอน มีชานชาลาอยู่เจ็ดชานชาลา และรถไฟอยู่สี่ขบวน เราจะสามารถหาจำนวนวิธีที่รถไฟแต่ละขบวนสามารถเข้าไปจอดในชานชาลาทั้งเจ็ดชานชาลาได้กี่วิธี วิธีคิดนั้นเราก็คิดว่ารถไฟขบวนแรกนั้นสามารถจอดในชานชาลาได้เจ็ดชานชาลา ส่วนรถไฟขบวนที่สองนั้น จะมีวิธีจอดในชานชาลาอยู่หกชานชาลา ส่วนขบวนที่สามนั้น ก็จะเหลือวิธีเข้าจอดในชานชาลาแค่ห้าชานชาลา ส่วนขบวนที่สี่ก็จะสามารถเข้าจอดในชานชาลาได้สี่ชานชาลา และนำจำนวนรถไฟในแต่ละขบวนที่สามารถเข้าไปจอดในชานชาลาแต่ละชานชาลานั้นมาคูณกัน ก็จะได้เป็นจำนวนรถไฟแต่ละขบวนที่เข้าจอดในชานชาลา เราก็จะคิดเราก็จะทราบว่ามีจำนวนวิธีเท่ากับเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่เท่ากับแปดร้อยสี่สิบวิธีเป็นต้น ส่วนวิธีเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมด ตำแหน่งที่หนึ่งจะวางของสิ่งใดใน n สิ่งก็ได้มีวิธีจัดวางได้ n วิธี ส่วนตำแหน่งที่สองสำหรับแต่ละวิธีที่วางของในตำแหน่งที่หนึ่งมีวิธีวางของในตำแหน่งที่สองได้ n ลบหนึ่งวิธี ตำแหน่งที่สามสำหรับแต่ละวิธีของในตำแหน่งที่หนึ่งและตำแหน่งที่สองจะมีวิธีวางของในตำแหน่งที่สามได้ n ลบสองวิธี จนถึงตำแหน่งที่ n เหลือของอยู่สิ่งเดียวจึงมีวิธีวางของได้หนึ่งวิธี ดังนั้นจำนวนวิธีเรียงสับเปลี่ยนสิ่งของทั้ง n สิ่งเท่ากับ n คูณ n ลบหนึ่งคูณ n ลบสองจนถึงสองคูณหนึ่งเท่ากับ n แฟกวิธี
ถ้าเอ่อมีของ ยู เอ็น สิ่งที่แตกต่างกันทั้งหมดนะครับ ต้องการนำมาสับเปลี่ยนหรือว่าจัดเรียงทีละ R สิ่ง โดยที่ R นั้นมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งแล้วก็ R น้อยกว่าหรือเท่ากับ N นะครับ ตำแหน่งที่จัดเรียงจึงมีเพียง R ตำแหน่ง ดังนั้นจำนวนวิธีการจัดเรียง R สิ่งเท่ากับ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact วิธีครับ จำนวนวิธีเอ่อเรียงสับเปลี่ยนของ n สิ่งนะครับ ซึ่งแตกต่างกันทั้งหมดแบบเชิงเส้น โดยจัดทีละ r สิ่ง เขียนแทนด้วย p n r หาได้จากก็คือ p n เลือก r เท่ากับ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact ครับ ในตัวอย่างในสไลด์นี้นะครับ ก็คือให้เราเลือกตัวอักษร สาม ตัวนะครับ จาก ห้า ตัวของ B Y T E S นะครับ มาจัดเรียงในแถวได้กี่วิธี เราก็จะสามารถใช้สูตรเอ่อ P n เลือก r เท่ากับ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact ครับ โดยที่ n เท่ากับ ห้า r เท่ากับ สาม ครับ จะได้ ห้า fact ส่วนด้วย ห้าลบสาม fact ครับ เท่ากับ ห้า fact ส่วนสอง fact คิดออกมานะครับ ก็จะได้ หกสิบ วิธีครับ
ครับผมสำหรับการเรียงสิ่งของนะครับ เราสามารถแบ่งการเรียงสิ่งของได้ออกเป็น สอง วิธี นั่นคือการเรียงสิ่งของที่สิ่งของสามารถซ้ำกันได้ หรือก็คือ with replacement และการเรียงสิ่งของโดยสิ่งของไม่สามารถซ้ำกันได้ นั่นตัวนั่นคือตัวของ without replacement การเรียงสิ่งของซ้ำกันได้นะครับ จากรูปภาพด้านล่าง จากโจทย์ครับ มีตัวอักษร alphanumeric นะครับ นั่นคือตัวอักษรภาษาอังกฤษ ยี่สิบหก ตัว บวกตัวเลข สิบ ตัว รวมเป็น สามสิบหก ตัวนะครับ เราทำการเลือกตัวอักษรมาเรียงกัน ห้า ตัว โดยเราโดยแต่ละตำแหน่งตัวอักษรสามารถซ้ำกันได้นะครับ ดังนั้นในแต่ละตำแหน่งเราจึงสามารถเลือกตัวอักษรได้ทั้ง สามสิบหก ตัวเลย จึงได้นะครับสูตรเป็น n ยกกำลัง r หรือ สามสิบหก กำลัง ห้า นั่นเองครับ ส่วนสำหรับตัวของเอ่อการเรียงสิ่งของไม่เอ่อไม่สามารถซ้ำได้นะครับ ทางด้านรูปขวาบนนะครับ โจทย์ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ในครั้งนี้ไม่สามารถวางซ้ำกันได้นะครับ ในตำแหน่งที่หนึ่งยังคงเลือกหนึ่งจาก สามสิบหก ตัวนะครับ แต่เมื่อเราเลือกไปแล้วหนึ่งตัว ตำแหน่งที่สองจะไม่สามารถเลือกซ้ำได้นะครับทำให้ตำแหน่งที่สองถูกลดจำนวนนะครับ นั่นคือ สามสิบหก ลบหนึ่ง เป็น สามสิบห้า และในตำแหน่งที่สามนะครับเอ่อเราเอ่อก็จะลบ สามสิบห้า ลบหนึ่ง เป็น สามสิบสี่ ต่อไปเรื่อยๆ ทำให้ได้สูตรนะครับ เป็น n flag ส่วนด้วย n ลบ r flag หรือก็คือ สามสิบหก flag ส่วนด้วย สามสิบหก ลบห้า flag นั่นเองครับ <coughs> ในสไลด์นี้นะครับเราจะมาอธิบายกันในส่วนของ additional rule นะครับ หรือวิธีการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นโดยของสิ่งของที่ไม่แตกต่างกันนะครับ ให้มีสิ่งของทั้งหมด n สิ่งนะครับ โดย เอ็น หนึ่ง สิ่งเหมือนกันนะครับ แยกเป็นกลุ่มที่หนึ่ง มี เอ็น สอง สิ่งเหมือนกันนะครับ แยกเป็นกลุ่มที่สอง และมี เอ็น เค สิ่งเหมือนกัน แยกเป็นกลุ่มที่ K นะครับ โดยที่ n เท่ากับ เอ็น หนึ่ง บวก เอ็น สอง บวกไปจนถึง เอ็น เค นะครับ การเรียงสับเปลี่ยนนะครับ จะได้สูตรนะครับ นั่นคือ n flag ส่วนด้วย เอ็น หนึ่ง flag คูณ เอ็น สอง flag คูณไปจนถึง เอ็น เค flag นะครับ จากตัวอย่างนะครับทางด้านซ้าย <coughs> เซต A นะครับ มี subset นะครับ นั่นคือ subset เอ หนึ่ง subset เอ สอง subset เอ สาม ไปจนถึง subset เอ เค นะครับ ดังนั้นจำนวนของ A นะครับ จึงได้เท่ากับจำนวนของ subset เอ หนึ่ง บวกด้วยจำนวน subset เอ สอง บวกไปจนถึง subset เอ เค การเรียงสับเปลี่ยนนะครับ จึงได้นะครับ นั่นคือจำนวนของ subset A flag นะครับ เอ่อส่วนด้วยจำนวน subset เอ หนึ่ง flag คูณด้วยจำนวน subset เอ สอง flag คูณไปจนถึง subset เอ เค flag นั่นเองครับ
R combination นะครับ หรือการเลือกนะครับ เป็นการเลือกทำจากของทั้งหมดนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆนะครับ มีท็อปปิ้งสำหรับใส่ขนมปังเนี่ยเจ็ดหน้า โดยที่ในขั้นแรกนะครับ เราจะยังไม่ใส่หน้าอะไรเลย ก็คือเลือกได้หนึ่งวิธีก็คือขนมปังเปล่าๆ และขั้นตอนต่อมาก็คือก็จะเป็นเลือกได้หนึ่งท็อปปิ้งจากเจ็ดท็อปปิ้งที่เรามีอยู่ ก็จะเลือกได้เจ็ดอย่าง มีหนึ่งอย่าง เลือกได้หนึ่งอย่าง มีอยู่เจ็ดอย่างให้เลือก ก็เลือกได้เจ็ดอย่าง ทำแบบนี้จนกระทั่งครบ สามารถเลือกได้เจ็ดท็อปปิ้งจากเจ็ดอย่าง ก็คือเลือกได้ครั้งเดียว ก็มีทั้งหมดเลย พอเอาทั้งหมดของวิธีมาบวกกันจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดวิธีในการเลือกท็อปปิ้งนะครับ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงความห่างหรือ range ของวิธีการที่จะเติมท็อปปิ้งลงไปนะครับ ในรอบที่ศูนย์กับรอบที่เจ็ดจะเห็นได้ว่าเราจะเลือกได้แค่อย่างเดียวก็คือไม่มีท็อปปิ้งกับท็อปปิ้งเต็มหมดเลย เลือกได้แค่อย่างเดียว แต่ range เนี่ยมันจะกว้างมากที่สุดในช่วงตรงกลางก็คือสามกับสี่นะครับ เนื่องจากเราจะมีตัวเลือกให้เยอะมาก แล้วก็ด้วยความสามารถในการใส่ท็อปปิ้งที่มากเนี่ย มันทำให้ความสามารถและจำนวนวิธีเนี่ยเพิ่มตามไปนะครับ ทีนี้เราสามารถคิดได้อีกแบบหนึ่งก็คือ มีสล็อตอยู่เจ็ดสล็อต ซึ่งแต่ละสล็อตเนี่ยหมายถึงท็อปปิ้งแต่ละอย่างนะครับ ส่วนเลขสองข้างใต้เนี่ยหมายถึงการที่เราสามารถเลือกที่จะใส่หรือไม่ใส่ท็อปปิ้งนะครับ เลยเลือกได้สอง ก็เลยเป็นใส่ก็ไม่ใส่ ยกกำลังด้วยหน้าท็อปปิ้งที่จะใส่ ก็เป็นสองยกกำลังเจ็ดเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนั่นเองครับ ส่วนถามว่ามันต่าง combination เนี่ยมันต่างจาก permutation ที่เพื่อนกล่าวมาข้างต้นตรงไหน permutation เนี่ยหรือการเลือกรางสับเปลี่ยนเนี่ย order ของการเลือกเนี่ยมีผลนะครับ การจะเอาชีสไว้ข้างหน้า เอาผักสลัดไว้ข้างหลังหรือเอาผักสลัดไว้ข้างหลัง เอาชีสไว้ข้างหน้าเดี๋ยวนะแปลกๆเอาเอาใหม่ครับ เอาชีสไว้ข้างหน้า เอาสลัดไว้ข้างหลัง เอาสลัดไว้ข้างหน้า เอาชีสไว้ข้างหลัง นี่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ combination เนี่ยจะเอาอะไรมาหลังมาก่อนเนี่ยได้เหมือนกันครับ นั่นคือหนึ่งวิธี โดยสูตรสมการทั่วไปในหน้าตาของมันนะครับ ก็คือ R N C R เท่ากับ N fact ส่วน R fact แล้วก็คูณอยู่กับ N ลบ R fact ครับ ทีนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงการประยุกต์ใช้ความรู้ในด้านนี้กับสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา เพื่อนๆคงสงสัยนะครับว่า เอ๊ะ ความรู้ที่เรียนมาเนี่ย มันเจาะจงมากเลยนะนาย จะไปใช้ทำอะไรได้ ทีนี้ครับ ในวัยเด็กของเพื่อนหลายๆคนเนี่ย ในบางทีก็อาจจะมีคนยังเล่นอยู่นะครับ มันคือ chess game เกมกระดานหมากรุกที่เราเคยเล่นรู้จักกันเนี่ย มันใช้ด้านการหาวิธีในการความเป็นไปได้ในการเดินแต่ละหมากไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้คอมพิวเตอร์เนี่ย มันไม่มีสมอง เอ๊ะ แต่ปกติเราเล่น เราเล่นกับผู้เล่น มันก็จะคือคนเล่นกับคนใช่ไหมครับ แต่พอเราไปเล่นกับผู้เล่น ไม่ได้เล่นกับผู้เล่นเนี่ย เล่นกับ เอ ไอ เอ๊ะ มันคิดยังไง มันใช้กระบวนการไหนคิด แต่สิ่งที่เรารู้ได้อย่างแน่นอนคือ ทุกอย่างที่คอมพิวเตอร์คิดคำนวณได้ครับ และนี่นะครับจะมาอธิบายถึงกระบวนการคิดของคอมพิวเตอร์ในการเล่นเกมหมากรุกสักตาหนึ่งเนี่ย มันคิดยังไงทำยังไง เริ่มที่step แรกครับ constructing a tree หรือการสร้างแผนผังต้นไม้ของคอมพิวเตอร์นะครับ โดยความเป็นไปได้ในแต่ละเกมนะครับ จะแบ่งเป็นขั้นตอนแรกในตาที่หนึ่งผมจะให้ เอ ไอ เนี่ยเป็นฝั่งสีขาว ส่วนผู้เล่นเนี่ยเป็นฝั่งสีดำ ตัวเบี้ยที่อยู่แถวหน้าทั้งหมดมี แปด ตัว โดยปกติแล้วเกมหมากรุกเนี่ยจะประกอบด้วย หก ตัว Queen King Knight แล้วก็ตัวประกอบข้างหลังอีก แล้วก็รวมกับตัวข้างหน้าเบี้ยอีก แปด ตัวจะรวมเป็น สิบหก ตัวนะครับ ในตารางที่จะเล่นแปดคูณแปด เบี้ยเนี่ยใน turn แรกเราจะสามารถเดินได้ สิบหก รูปแบบ โดยที่เบี้ยหนึ่งตัวเดินได้ สอง ช่อง แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าม้าที่อยู่แผงหลังของเราหรือ knight เนี่ยอัศวินสามารถที่จะเดินได้ สอง ช่องในตาแรกต่อ หนึ่ง ตัว แปลว่าในตาแรกเนี่ยเราสามารถรวมกันจากเบี้ยข้างหน้า สิบหก ช่องที่สามารถเดินได้ กับม้าที่เดินได้ สอง ช่อง สอง ตัว รวมเป็น ยี่สิบ วิธีในการเดินได้ หนึ่ง ตาแรก แต่แน่นอน เอ ไอ ก็เดินได้ ยี่สิบ ตา ผมก็เดินได้ ยี่สิบ ตา ฉะนั้นความเป็นไปได้ที่จะวิธีในการเดินรูปแบบที่ไม่ซ้ำกันเนี่ย คือ ยี่สิบคูณยี่สิบ คือ สี่ร้อย วิธีที่ผมกับ เอ ไอ จะเดินไม่เหมือนกันเลย และในตาที่สองเนี่ยก็จะเป็น สี่ร้อยคูณยี่สิบ มันจะเป็นคูณแบบนี้ไปเรื่อยๆ และเป็นได้มากสุดเนี่ยคือ สิบ ยกกำลังร้อยยี่สิบ เพื่อนๆคงสงสัยว่า สิบ ยกกำลังร้อยยี่สิบ มันมากแค่ไหนเพื่อน มันคือ สิบ ที่มีเลขศูนย์ต่อท้าย คือ ร้อยยี่สิบ ตัว ซึ่งเวลาที่ใช้ในการประมวลผลก็คือ สิบ nanosecond ซึ่งมันมากมหาศาลนั่นอาจจะ reset จักรวาลเป็นหนึ่งรอบ แล้วเพื่อนก็ยังคำนวณไม่เสร็จ เพื่อนสามารถโตจนผู้ใหญ่สร้างครอบครัว แต่มันก็ยังคำนวณไม่เสร็จนะครับ ทีนี้เราจะเลือกที่จะลดกระบวนการคิดลงเพื่อที่ให้คอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถประมวลผลได้เร็วขึ้นง่ายขึ้น แต่อ่ะลองเปลี่ยนเป็น สิบยกกำลังเจ็ดสิบห้าแล้วกัน น้อยลงแล้ว แต่นั่นก็ยังมากอยู่นะครับ สิบยกกำลังเจ็ดสิบห้าเนี่ย เอาง่ายๆ เคยมีคนบอกไว้ว่า สิบยกกำลังเจ็ดสิบห้าตอมเนี่ย อาจจะมากกว่าดาวหนึ่งดาว หรืออาจจะมากกว่านั้น ซึ่งก็ยังมากอยู่ดี แล้วเราจึงมา step ที่สองนะครับ evaluation มันคือหลักกระบวนการคิดของคอมพิวเตอร์นะครับ โดยการใช้อัลกอริทึมเป็น level deep deep ที่หมายถึงคือ deep learning ซึ่งแต่ละเลเวลเพื่อนอาจจะ เอ๊ะเลเวลนี่ใช่ความง่ายยากไหม ใช่เลยครับ มันคือความง่ายยากของแต่ละเลเวลเกม chess เพื่อนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะเกมนี้เราชนะ แปลว่าหมากรุกมันง่ายสิ ไม่ครับ deep learning คือให้ เอ ไอ เนี่ยคิดแบบมนุษย์ และความสามารถในการคิดแต่ละเลเวลเนี่ยจะแตกต่างกันด้วยกระบวนการคิดที่มากน้อยแตกต่างกันนะครับ ดังภาพนี้นะครับ จะเป็นการบ่งบอกถึงว่า Deep Learning เนี่ยจะอยู่ใน เอ ไอ นะครับ แต่ไม่ใช่ เอ ไอ ทุกตัวที่จะมี Deep Learning Deep Learning คืออะไร คือการคิดแบบสมองของมนุษย์ครับ Deep Learning อยู่ใน Machine Learning อ่ะแล้ว Machine Learning คืออะไร Machine Learning นะครับ คือการที่ เอ ไอ สามารถประมวลผลอะไรสักอย่างออกมาได้ และตอบโต้กับของเราได้ แต่มันจะอยู่ในรูปแบบของการที่ fix เอาไว้แล้ว เหมือนถ้าเรา พิมพ์ message ลงไปใน Facebook เนี่ยแชทบอทมันจะตอบมาทันที พิมพ์สวัสดีมันก็จะสวัสดีตอบ พิมพ์ซื้อของมันก็จะแนะนำสินค้า นั่นคือสิ่งที่มันถูกโปรแกรมไว้แล้ว นั่นคือ Machine Learning ครับ แต่ทีนี้ Deep Learning เนี่ยคือการคิดแบบสมองมนุษย์ มนุษย์คิดยังไง Deep Learning คิดอย่างนั้นครับ ในสมองเราเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า Neural Network หรือการประมวลผลแบบเส้นโครงข่าย แต่ในพอมาถึง Deep Learning ใน เอ ไอ เนี่ย เราจะเรียกสิ่งนี้ว่า Artificial Neural Network เป็นการคิดแบบสมองมนุษย์ โดยการจำลองสมองของมนุษย์ขึ้นมา แต่เราจะไม่ลงลึกในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าเราอยู่ที่ chess game นะ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ถ้าบอกว่าคำนวณได้เนี่ย มันคำนวณยังไง นี่เลยครับ มันคือการเอาหมากของฝั่งเราเนี่ย ไปลบด้วยจำนวนหมากของฝั่งตรงข้าม แต่แน่นอนครับ ได้ออกมาแล้วทำยังไงต่อล่ะ อ๋อ มันจะมีหมากแต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ ม้ากับเบี้ยเนี่ยไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ฟังก์ชันที่เรามาคิดก็จะให้ point ที่ต่างกัน point นี้เราจะเอาไปใช้ในสไลด์ถัดไปนะครับ เราจะรู้ว่า point เนี่ยเอาไว้ทำอะไร นี่คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาใครหลายคน มันคืออืมต้นไม้เหรอ อะไรสักอย่างสิ แต่แน่นอนคุณรู้อยู่แล้ว นี่คือจำนวนวิธีการคิดที่สามารถแตกย่อยเป็นกิ่งสาขาได้เรื่อยๆ เมื่อคุณเลือกวิธีการใหม่ๆ ในขั้นแรกนะครับ ให้เพื่อนๆดูที่บรรทัดล่างสุด ที่เป็นวงกลมสีเหลือง ชั้นล่างสุดเนี่ยเรียงกันเม็ดกลมเท่าขนาดเดียวกันเนี่ยสองแปดแปดสี่เจ็ดหนึ่งอะไรพวกนี้ครับ ไล่ไปข้างล่าง มันคือ turn แรก turn ที่หนึ่งที่คอมพิวเตอร์ทำการเดิน คอมพิวเตอร์เนี่ยจะคิดว่าเดินยังไงนะให้ได้แต้ม point เนี่ยมากที่สุด มันจะเลือกแต้ม point หรือวิธีการเดินที่มากที่สุดขึ้นมาในการประมวลผลการเดินรอบถัดไป ก็คือรอบแรกเดินแบบนี้แหละ ได้แต้ม point เยอะสุดชัวร์แต่ทีนี้พอมาถึง player เลือกบ้างในตาที่สองเพื่อนๆจะสังเกตแผงต้นไม้ชุดล่างนะครับ แต่เราจะมาบรรทัดที่สองกันแล้ว มันคือ turn ที่ผู้เล่นเลือก best for black อย่างที่บอกนะครับ เอ ไอ เลือกสีขาว Player เลือกสีดำ best for black หมายถึงดีที่สุดสำหรับ Player แต่แย่ที่สุดสำหรับ เอ ไอ เอ ไอ ก็เลยคิดว่าสิ่งที่ Player เลือกมาเนี่ยต้องเป็นสิ่งที่แย่ที่สุดของมันแน่นอน เพราะฉะนั้นมันจะนำเอา point การเดินของ Player เนี่ยที่ตรงนั้นน่ะมาคำนวณ ส่วนที่ต่ำกว่านั้นน่ะแปลว่าจะไม่เอามาคำนวณแล้วเป็นการตัดส่วนที่ไม่จำเป็นต้องเอามาคำนวณในการคิดประมวลผลออก ซึ่งจะทำให้ประมวลผลได้ไวขึ้น นั่นหมายความว่า player สมมติว่า player เลือกเลขเจ็ดมาเนี่ย เลขหกเลขห้าเลขสี่เลขสามอะไรที่ได้แต้ม point น้อยกว่านั้นอ่ะ เอ ไอ เนี่ยตัดทิ้งเลยนะครับ มันจะเหลือแต้มมากกว่าเจ็ด เอาไว้ เพื่อในการประมวลผลและก็รับมือ player ในเลเวลต่างๆ และขั้นถัดไปนะครับ แน่นอนตาที่สามตาของคอมพิวเตอร์เลือก เอ ไอ นะครับ จะเลือกเลขที่มากที่สุด ออกมา ก็คือเจ็ดนะครับ มีเจ็ดมีห้ามีสี่ อ่าเพื่อนๆคนไหนอาจจะยังงงอยู่ turn แรกข้างล่างครับ ด้านล่างสุดที่มีสล็อตเยอะๆนั่นคือ turn ที่หนึ่งที่คอมพิวเตอร์เลือกจะเลือกเลขที่มีจำนวนมากที่สุด หลังจากนั้นมา turn ที่สอง player เนี่ย จะอาจจะเลือกเลขมาสัก หนึ่งถึงเก้าแบบสุ่มมา แต่พอหยิบมาแล้ว นั่นคือแต้ม point ที่ต่ำที่สุดในการคำนวณหรือ base point นั่นเอง ต่ำกว่า base point จะถูกตัดทิ้งออกไม่มาคำนวณ เพื่อเป็นการประเมินผลว่า player เนี่ยฝีมือต่ำที่สุดของเขาคือเท่านี้ แปลว่าเขาอาจจะเก่งได้มากกว่านี้อีก เขาจึงเอาสกอร์ที่มากที่สุดเก็บไว้ก่อน หลังจากนั้นคอมพิวเตอร์ก็จะเลือกสกอร์ที่มากที่สุดในการชนะ player แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ ทีนี้ครับ เพื่อนๆคงสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วแบบนี้ ทำยังไงมันถึงจะทำงานเร็วขึ้นจริงเหรอ ทีนี้นะครับ ผมจะบอกว่าแทนที่เราจะไปนั่งคำนวณสิบยกกำลังร้อยยี่สิบ โดยการประมวลผล โอ้ เยอะมาก ลูกเกิดหลายรุ่น แต่การแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ครับ จะลดพื้นที่การทำงานและจองแรมในการประมวลผลเนี่ยน้อยลง โดยการจัดลำดับการทำงานแทนอย่างเป็นระบบ และการตัดการประมวลผลที่ไม่จำเป็นออกอย่างที่บอกไปนะครับ อันไหนที่น้อยกว่าที่ player เลือกมา อันนั้นจะถูกตัดทิ้ง ในส่วนที่เป็นแผนผังข้างขวานะครับ จะบอกว่า turn ข้างล่างสุดที่เป็น max นะครับ ก็คือคอมพิวเตอร์เนี่ยจะเลือกเลขที่มากที่สุด หรือวิธีที่จะได้แต้มมากที่สุดในการเล่นกับ player เนี่ยมา ส่วน choice ที่สองนะครับ min ก็คือคอมพิวเตอร์เนี่ยจะตัดทอนส่วนที่ ต่ำกว่าที่ player เลือกเนี่ยทิ้ง นั่นก็คือ base point เลือก base point มา นั่นคือส่วนของ min นะครับ ส่วนของ max ก็จะทำซ้ำขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือคอมพิวเตอร์เนี่ยจะเลือกเลขที่มากที่สุดเพื่อชนะ player นะครับ แบบนี้ต่อไปจนจบเกม และนี่คืออ้างอิงของเรา หากเพื่อนมีข้อสงสัยอะไรสามารถดูวิดีโอย้อนหลังได้ที่แหล่งอ้างอิงนี้นะครับ แล้ววันนี้ผมมีคำถามทิ้งท้ายไว้ง่ายๆ ในการเดินเกมหมากสากลตารางแปดคูณแปดประกอบไปด้วยตัวหมากทั้งหมด สิบหก ตัวดังนี้ คิงหนึ่งตัว ควีนหนึ่งตัว เรือสองตัว บิชอปสอง อัศวินสอง หรือที่เราเรียกม้านั่นแหละ และเบี้ยอีกแปด ในตาแรกเรามีวิธีเดินเบี้ยทั้งหมด กี่วิธีนะ ในตาที่สอง ไม่สิ ในตาแรกเรามีวิธีเดินอัศวินหรือม้านั่นแหละ ได้ทั้งหมดกี่วิธีนะ และข้อที่สาม ในตาแรกเรามีวิธีเดินหมากได้ทั้งหมดกี่วิธี และข้อที่สี่ วิธีที่คอมพิวเตอร์เลือกในการทำงานเดินหมากแต่ละตาคิดอย่างไร โอเคนะครับ กลุ่มผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อน วันนี้สวัสดีครับ